ผู้ชมคะวันนี้เป็นวันเอดส์โลกค่ะ หัวข้อในการรณรงค์ก็คือการยุติความเหลื่อมล้ำ ยุติเอดส์มีข้อมูลจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่น่าสนใจค่ะ พบว่าถึงแม้สถานการณ์การระบาดในไทยจะลดลง แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มชายรักชายและเยาวชนในวัยเรียนที่ยังคงขาดการป้องกันค่ะ บุคลากรทางการแพทย์ประจำคลินิกในโครงการวิจัยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลติดตามอาการของผู้ติดเชื้อ HIV เพื่อลดการเดินทางมายังคลินิก ในช่วงที่ยังคงมีการระบาดของโควิด -19 นะคะ ซึ่งทางผู้อำนวยการสถาบันบอกว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้มีมาตรการล็อกดาวน์ควบคุมการเดินทางในช่วงก่อนหน้านี้ ส่งผลกระทบกับกลุ่มผู้ติดเชื้อเจ้าหน้าที่ต้องจัดระบบการส่งยาไปถึงบ้าน เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยขาดยา ส่วนสถานการณ์โรคเอดส์ในประเทศไทยยังคงมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้จะไม่สูงมากเหมือนกับในอดีต แต่การระบาดในบางกลุ่มประชากรยังคงเป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในกลุ่มชายรักชายและเยาวชนวัยเรียน เนื่องจากมีการป้องกันค่อนข้างน้อยค่ะ
ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของพฤติกรรมที่อาจจะมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย แล้วก็ในกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการใช้ ถุงยางอนามัยหรือว่าการป้องกันการติดเชื้อที่อาจจะยังไม่ค่อย ดีเข้าที่ควรนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าใน อย่างเช่นเด็กที่ท้องก่อนที่จะเรียนจบอย่างเงี้ย ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ก็แสดงว่าการป้องกันในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนี่ยังทำได้ไม่ค่อยดี
ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่าหากผู้ป่วยได้รับยาต้านไวรัสอย่างสม่ำเสมอ ถือว่ามีความเสี่ยงต่อโควิด -19 ไม่ต่างจากคนทั่วไปนะคะ เช่นเดียวกับการได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ก็สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ได้เช่นกันค่ะ